สวัสดีค่ะ เอ่อ ปนัดหัดทำนะคะ วันนี้จะทำลูกเดือย ต้มน้ำตาลแดง อยาก อยาก อยากกิน ลูกเดือยสองร้อย สองร้อยกรัม แช่น้ำตั้งแต่เมื่อคืน จนถึงเที่ยงวันวันนี้ น้ำเปล่า สี่ร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ใบเตยแช่แข็ง สองใบ น้ำตาลแดง ห้าสิบ กรัม เดี๋ยวเราจะมาทำกัน ใส่น้ำลงไป แล้วก็ลูกเดือย แล้วก็ ใบเตย ป้าจะต้มประมาณสัก ยี่สิบ นาที ลองดูว่ามันจะเปื่อยไหม แต่คิดว่ามันจะนิ่มนะ เพราะว่าแช่นานมากเลยตั้งแต่เมื่อคืนจนเที่ยงวันวันนี้ เปิดแก๊ส โอเค เรารอ ยี่สิบ นาทีแล้วมาดูอีกทีจ้ะ ยี่สิบ นาทีผ่านไป ป้ามาดูลูกเดือย ป้าน้ำงวดแล้ว ดูใบเตยสิ ชิมดูก่อน ร้อน นิ่มแล้ว อืม เดี๋ยวป้าจะเอาใบเตยแล้วใบเตยออกแล้วก็ใส่น้ำตาล ใช้ได้แล้ว ยี่สิบกว่านิดหน่อย ใส่ลงไปแล้วน้ำตาลแดง สีออกดำๆหน่อย ป้าจะต้มต่ออีกห้านาที ควันฉุยเลยเรียบร้อยแล้ว ลูกเดือยต้มน้ำตาลแดง เดี๋ยวต้องชิม หวานกำลังดี จะกลายเป็นถั่วแดงแล้วเนี่ย ลูกเดือยเนี่ย เจอน้ำตาลแดงเข้าไป อืม โอเคเลยใช้ได้ อืม อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้านัทด้วย วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย